เราเคยร่วมงานกับทุกคน
อืม
ครับ
อ่า นี่นี่ความน่ารักส่วนตัว
เนี่ยหมายหมายถึงว่า
เราก็ปลื้มเขานะตัวเองตรงนั้นน่ะ เราก็ปลื้มเขานะ เออ
เดี๋ยวนะ แสดงว่าเอาจริงหมอออยดูแลทั้งเอิร์ธทั้งมิกซ์แล้วก็พีเคด้วยนั่นไม่ได้พูดจริงพูดจริง
แหม แหม เออ
นี่พูดจริงๆป่ะ
เอาเดี๋ยว
ทำทั้งสองคนเลยเหรอ
อุ๊ย
ก็อยากให้คุณหมอดูแลละครับ
อุ๊ย นี
เฮ้ยดี
ใช่ใช่ใช่
่
ดี บอกเลยหมอออยเก่งมากไม่รู้สึกเลยนะ แต่หูจะดับเลย <laughs> เพราะหมอออยขี้
เขาเมาเก่ง
เขาเมาเก่งมาก
ใช่เขาพูดคุยอย่างเงี้ย
ชอบชอบเสวนาทางเลย
ชอบเสวนาใช่ครับ
พี่ยังงงพี่ยังถามหมอออยเลยว่า เสร็จแล้วเหรอเอาเสร็จแล้วค่ะเพราะฟังหมอออยปะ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 
มันเป็นเทคนิคพี่พีเค
อ่า
แต่มันไม่รู้สึกเลยอ่ะถามถามทั้งเอิร์ธทั้งมิกซ์ก่อนว่า
เทคนิค
ครับ
เอา
จริงๆคือเข้าคลินิก
อืม
อืม
ง่ายสุดเลย
ง่ายสุดทำเลเซอร์ทำทรีทเมนต์อันเนี้ยคือ basic แล้ว แล้วก็ drip วิตามิน
เราเข้าเริ่มเข้าคลินิกตั้งแต่เมื่อไหร่
มัธยมครับ
เหรอ
ใช่
ทั้งคู่เลยป่ะเท่าเท่ากันเลยไหม
มัธยมเลย
ครับ
ไม่ใช่แสดงว่าเราเราใส่ใจกับผิวตั้งแต่มัธยมเลยเหรอ
ครั้งแรกของผมน่าจะเป็นตอนอ่าสิบหก
อืม
ใช่ครับ ดูแลดูแลปัญหาเรื่องแบบหลุมสิวอะไรประมาณนี้
แล้วตอนนั้นปัญหาที่เราเจอส่วนใหญ่คืออะไร นอกจากสิว เพราะทุกคนที่นี่เป็นสิว ทุกคนที่เนี่ยเป็นสิวกันหมดเลย
อืม ผมว่าอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของอ่าความไม่กระจ่างใสของผิวหรือว่าความมันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันก็มีสิ่งที่เรียกว่าสกินแคร์ที่เราสามารถช่วยได้และอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเหมือนที่พี่เอิร์ธบอกไปว่า
อืม
ครับ
การดูแลจากภายในก็คือการ drip
อืม
ใช่เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าพอเราได้ทำกันมาบ่อยๆ หรือว่าได้เจอหมอออยได้ทำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการดูแลฟื้นฟูจากภายในด้วย นอกจากที่จะได้เรื่อง skin เรื่องอะไรต่างๆแล้วสุดท้ายแล้วฟังก์ชันของ healthy ร่างกายก็ยังดีอีกด้วย
อืม ถ้างั้นเอิร์ธกับมิกซ์เคาะเลย
ครับ
ไหนๆแฟนคลับคุณมาเยอะขนาดเนี้ย ถ้าคนจะเดินเข้าคลินิก ถ้าจะเดินเข้าไปดูแลจริง
ใช่
ๆ เลยนะ ควรจะเริ่มต้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
โอ้โหจริงๆมัธยม
อันนี้นอกนอกสคริปต์เลยนะ อันนี้พี่อยากรู้เหมือนกัน
ก็ได้แล้วนะ จริงๆมัธยมก็ผมผมรู้สึกว่าอ่ะเราเราเอาสิ่งที่เราประสบพบเจอก่อนคือเรื่องสิวนั่นแหละ คือการที่เรามีสิวเนี่ยบางทีเราแก้ไขไม่ตรงจุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเข้าคลินิกไปพบแพทย์
อืม อืม
ใช่เพื่อให้คำแนะนำแบบว่า เพื่อให้แพทย์ให้คำแนะนำแบบแบบที่ถูกต้อง
อืม
ใช่การทาครีม การใช้เลเซอร์ หรือแม้กระทั่งอย่างผมอะอยากจะทำนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของ Romrawin คือ lifting select
พี่ก็อยากทำขอชับย้ำอีกที
ใช่
พี่ก็อยากท
ดีมากเลย
ใช่
ำ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
รอเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น gen ไหนฮะพี่พีเคก็เข้าได้ ใช่ถ้าเรามีความสนใจเรื่องผิวหน้า
อืม
บอกเลยว่าเราอย่าปล่อยให้ผิวหน้าเนี่ยมันโทรมก่อนก่อนก่อนวัยอันควรเราเดี๋ยวมันจะแก้ยาก
อืม อ่ะจริงจริงสองคนนี้คือตัวแทนของ
ใช่ใช่
Gen Z ต้องถามหมอออยครับ Gen Z ส่วนใหญ่ปัญหาคืออะไรครับ
จริงๆต้องบอกเลยว่าเหมือนที่น้องๆบอกค่ะ เป็นปัญหาของเด็กเริ่มวัยรุ่นเนอะเข้าวัยรุ่นเข้ามาก่อนวัยรุ่นเนี่ยคืออะไร
อืม
คือวัยที่ฮอร์โมนกำลังพลุ่งพล่านเนอะมันจะมีสิว มีรอยสิว รักษาผิดเหมือนที่เอิร์ธบอกก็คืออะไร เกิดรอยสิวเกิดหลุมสิวใช่ไหม
ใช่ ผมมาเป็นประจำเลย
เอ
ใช่
อ ราะว่าไม่งั้นบางทีเนี่ยพอเราทำอะไรเองแล้วมันผิดพลาดนะคะน้องๆ มันจะแก้ยาก เหมือนบางทีเราพยายามจะหาวิธีการรักษา สมมุติมันพลาดไปแล้วปุ๊บมันเกิดปัญหาที่บอกไปอะคือสิวไม่ยากนะ แต่วันที่ยูเกิดหลุมสิวขึ้นมา มันใช้เวลาในการรักษาแบบยาวนานจริง ๆ อันนี้บอกใช่เพราะพี่พีเคก็เป็นตัวอย่างคนหนึ่งที่
ไม่เพราะเพราะตอนเด็กๆ
รักษา
ตอนวัยรุ่นไม่รู้จักลมลมยังไม่เปิด
อ่ะ
ก็เลยเนี่ยมีหลุมมีหลุมสิวอยู่ ซึ่งตอนเนี้ยหมอออยก็คือมือแทบหักแล้วพยายามจะแก้ และไงต่อครับออย
ใช่ ค่ะ แล้วก็เลยบอกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เด็กๆอาจจะยังไม่รู้คือวัย Gen Z เนี่ยจริงๆมันเป็นวัยถึงประมาณอายุ 25 รู้ไหมว่าสาเหตุมันคือมันมันเกิดอะไรขึ้นช่วงอายุนี้
คืออะไรครับ
วัย 25 นะ ทุกคนไม่รู้ในนี้มีใคร มีใครน้อยกว่า 25ไหมคะ ทั้งหมดนี้คือ
นี่ครับ คุณโยเกิร์ต
โอ้ยน้อยกว่า 25 แถวหน้ายกมือ
คุณโมยกมือครับ
จะบอกว่า 25 ทุกคนจำไว้เลยมันเป็นอายุที่คอลลาเจนเราเริ่มเสื่อม
อ่า
งงไหม อายุแค่ 25 แต่คนจะชอบบอก อุ๊ย รอไปก่อน เดี๋ยวแบบรอสักปัญหาตกจนแบบหย่อนมากๆ
จริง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 
หรือมันมีปัญหาค่อยมาแก้ แต่ถึงตอนนั้นค่ะ การแก้ด้วยการไม่ศัลยกรรมหรือไม่ทำอะไรที่มันรุนแรงมันจะไม่เห็นผล เพราะฉะนั้นสมัยใหม่ค่ะที่พี่เคเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวนี้ ไม่อยากบอกอายุตัวเองเหมือนกันแต่อยากจะบอกว่า
น้อยกว่าพี่ไม่เป็นไร
แต่จะบอกว่าเราสามารถทำให้ตัวเองอะดูเด็กได้ยาวนาน โดยไม่โป๊ะทุกคน มันไม่โป๊ะได้นะ ทุกคนโดยดูดูๆไว้นะสองคนนี้เดี๋ยวพอเขาสี่สิบเขาก็เหมือนเดิมอ่ะบอกเลยเพราะว่าฟังดู attitude ไม่มีทางปล่อยให้ตัวเองแบบว่าดูไม่ดี
ก็ต้องฝากตัวกับคุณรวินนะครับ
นี่อ่าเข้าใจนะคะพี่พีเคเพราะฉะนั้นเนี่ยวัย 25 up หรือใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเริ่มเสื่อมเริ่มหย่อนนะคะ มันก็จะต้องมีการมาสร้างโครงหน้าทุกคน มันต้องสร้างโครงหน้า มันต้องทำมิติผิวใหม่ และอย่าลืมรายละเอียดผิว มันต้องเก็บตั้งแต่เด็ก พวกแบบรอยสิวผิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รูขุมขน เชื่อว่าแถวนี้เป็นทุกคน อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะก็เป็นคำแนะนำว่าก็คงต้องเริ่มนะคะ แต่ขอให้เริ่มอย่างปลอดภัย
อ่ะต้องบอก Gen Z นะครับพี่อันนี้พี่เป็นคนไม่เฟกอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ทุกคนที่ในอนาคตผิวจะดูดีแบบสองคนนี้ได้ แต่ถ้าคุณเดินเข้าไปที่คลินิกในของ Romrawin เนี่ยมันอาจจะใกล้เคียงกับผิวสองคนนี้ได้อ่ะถูกไหมอ่ะถูกป่ะเออ
ครับ
ไหนๆวันนี้ก็มางาน Romrawin แล้วฝากหน่อยฝากกับแฟนคลับคุณหน่อยฝากกับสื่อมวลชนที่มาร่วมงานวันนี้เกี่ยวกับ
ครับ
Romrawin หน่อยครับ
เอาล่ะเด็กๆ ผมว่าทุกคนต้องเริ่มดูแลตัวเองแล้วนะ เพราะว่าการที่เราดูแลตัวเองช้าเนี่ยทำให้เราอย่างที่คุณหมอออยบอก มีอารอยสิว มีร่องรอยอ่าเขียวย่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าหย่อน
สิ่งที่เราแก้ไขได้คือพบแพทย์พบที่ Romrawin ครับฝากด้วยนะฮะ
ดังๆให้กับเอิร์ธด้วยครับสุดยอดมิกซ์อย่าให้เสียชื่อ
ชอบจังเลยการเป็นคนปิดจบ
ยังยังคนนี้ปิดคนนี้ปิดยัง
โอ้ยโอ้ยขอบคุณมากพี่หมอขอบคุณจริงฮะก็อ่าอย่างที่พี่เอิร์ธบอกไปว่าเราเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้ตั้งแต่ยังเด็กครับ
ยังยัง ยัง
เราสวยแล้วเราสวยได้เองเราหล่อแล้วเราหล่อได้อีกนะครับทุกอย่างครบจบที่ Romrawin ครับ
ดังๆให้กับเอิร์ธและมิกซ์ด้วย ยังยังยังและสุดท้ายน้องสาวผมจะจบได้สวยงามที่สุดหมออ้อยครับ
อ่าเพื่อเอาใจแฟนคลับนะคะพี่พี่หมอออยขอแถมนิดนึง ในเมื่อเราพูดแล้วว่าวันนี้เราพูดถึงจุดงดงามบนใบหน้าทุกคน อยากให้ทุกคนมีความมั่นใจในตัวเองก่อนว่าเราทุกคนมีความสวยในแบบของตัวเอง มั่นใจไว้ก่อนแล้วเราปรับให้มันดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ตัวอย่างของจุดงดงามบนใบหน้าพี่หมอออยมีการบ้านให้น้องณตอนนี้ อยากให้น้องมิกเริ่มก่อนไหม
อ่ะได้เลย
อ่ามีเริ่มก่อนครับ
น้องมิกช่วยมองหน้าคนข้างๆนะคะ อะไรคือจุดงดงามบนใบหน้าของคุณน้องเอิร์ธบ้าง ขอแบบ เอาเอาอันดับหนึ่งในใจทุกคนค่ะ ใครลงแฮชแท็กทวิตตรงทวิตเตอร์อะไรได้ ฝากลงให้หน่อยนะ แล้วแฮชแท็ก lifting select Romrawin Clinic ให้ด้วยอ่ะ
เหมือนเหมือนเมื่อกี้ที่หมอบอกว่าอ่ากระดูกคือโครงสร้างที่สำคัญใช่ไหม
อ่าใช่
ในการดูหน้าที่สวยงาม
ถูกต้อง
ถ้ามองพี่เอิร์ธแล้วเนี่ยจริง
อ่า
ๆ กระดูกเขาสวยเหมือนกันนะฮะ
โอ้ยกระดูกน้องเอิร์ธสวยมากทุกคนเห็นด้วยไหมคะ
ใช่ไหมฮะ ว่าแบบว่า
นี่ คือกระดูกเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราไม่มีพวกร่องรอยร่องลึกต่างๆ โครงอะเอางี้ใครนะคะ ที่แบบว่ามีพวกโหนกแก้มใหญ่ๆ ชัดๆ ตอนนี้ มันไม่ได้ทำให้เราดูไม่ดี แต่เมื่ออายุมากขึ้นนะกระดูกพวกเนี้ยมันจะทรุดลงตามอายุ มันจะเป็นตัวพยุงนะคะให้หน้าเราไม่ย่นไม่เหี่ยวไม่แก่อ่าอย่างมีสัดส่วนจริงๆเขาคือดูดีมากคนนี้น้องเอิร์ธอ่ะอ่ะจบไปแล้วกันบ้านมิก
จบแล้วเหรอ
เอ้ยแต่ว่าเนี่ยเออที่
จบยัง ได้ข้อเดียว
ถ้าชอบที่สุดเลยนะ คือ
อ่า
อ่ะ
ช่วงมันมันสองสองจุดได้ไหมโอเคโอเค
อ่ะได้ได้สองจุดสอง
อ่าโอเค
อ่า
จุด
บริเวณหน้าผากครับกับประมาณโหนกโหนกแก้มใช่ไหมเออ
เอ้ยมันรับกันน่ะ
ใช่ใช่ใช่ผมชอบหน้าผากเขามาก
ใช่จริงๆหน้าผากเขาเป็น broad นะคะ เป็นลักษณะของคนที่แบบว่า broad forehead เออ
ภาษาไทยได้ไหม
ภาษาไทยภาษาไทยหน้าผากหน้าผากน้องน้องน้องเอิร์ธเนี่ยจริงๆเป็นคนหน้าผากกว้าง แต่มันรับกับแนวขมับแล้วก็แนวโหนกแก้มใช่แล้วมันก็ทำให้สัดส่วนใบหน้าโดยรวมเขาว่าโอเค
อ๋อ
ด้วยความที่ช่วงแบบว่าเนื้อบริเวณเหนือตาเนี่ยค่อนข้างแคบเนอะแต่มันเป็นความแบบเรียกว่าอะไรเอกลักษณ์นะน้องจ๋ามันดูดีมาก มันคิ้วเข้ม
แฟนคลับปรบมือจ้า นอกจากหน้าผากน้องเอิร์ธแล้วนะครับหน้าหน้าผากพี่บีเค
มีความสุขไปแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้างครับผม
โอเคอยู่นะพี่เดี๋ยวเราก็
ก็ไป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 อ้าวเอิร์ธ
โอเค
ลองพูดกับเมย์บ้างดิ
ผมว่าของมิกค่อนข้างที่จะ perfect นะ
นี่
ใช่ เพราะว่าจริงๆผมก็ดูไม่ค่อยออกหรอก ก็อ่าฟังคำแนะนำจากคุณหมอออยมาเหมือนกัน ก็ผมรู้สึกว่าเอาความที่ชอบแล้วกันนะ
ความชอบใช่
ชอบผมชอบปากของมิกเพราะว่าปากเขาได้รูปดีแล้วกระดูกของเขาอะเป็นกระดูกที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่ะ
ทุกคนแบบใฝ่ฝันก็คือเป็นรูปไข่
รูปหน้าใช่ถูกต้อง
ใช่ใช่ไหมคุณหมอออยอืม
เออหน้าคือคือพี่อะเอาจริงตอนเจอเอิร์ธครั้งแรกเอ้ยเจอเจอมีครั้งแรกที่บอกก่อน
ครับ
สิ่งที่พี่ตกใจกับเขามาก ดวงตาทุกคนไม่รู้ทุกคนรู้สึกด้วยไหมอ่ะนางตาสวยมากแบบว่าเออนางตาสวยมาก
อ่าดวงตา ตาหวานตาหวาน
แต่ปากพี่ก็เห็นด้วย
อ่
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคือมีเขามีความหน้าเรียวเขามีความหน้าเรียว
ครับ
แต่คนข้อข้อหนึ่งของคนหน้าเรียวต้องมาระมัดระวังนะนี่บอกทุกคนใครหน้าเรียว จะมีเหนียงง่าย จะเป็นคนเกาะหน้าไม่ค่อยชัดมากเพราะหน้ามันเล็กไงพอมันเรียวปุ๊บใช่ไหมคะพวกขอบกระดูกหน้ามันจะแบบเหมือนแคบทำให้บริเวณตรงใต้คางเนี่ยก็จะมีง่าย สิ่งสำคัญอันนี้ก็คืออะไร ทุกคนก็ต้องเตรียมสิคะยกกระชับเข้าไปลูกแบบว่า
อ่า
กระชับผิวคอยป้องกันการแก่การหย่อนคล้อย
นี่นวัตกรรมใหม่ของรมรวิน
อ่า ได้เลยติ้งเซเลบถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ ครับผมก็ไม่มีก็เพราะใคร
ครับ สุดสุดยอดหมอหมออ้อยครับ
จริงๆตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าขอบหน้ามีหมด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจบให้เลยค่ะพี่
ครับ
ขอขอโทษใครใครพิธีกรนะครับหมออ้อย
พีเคก็ จริงๆ part นี้พี่พีเครู้ไหมตอนแรกเขาไม่เอา MC ก็ได้
อ่ะแล้ว
เขาบอกเอาพูดเล่นพูดเล่น
ไม่ใคร
สรุปจบนะคะลูกอ่าสรุปจบก็คือพูดง่ายว่าขอให้ทุกคนมั่นใจ
สรุปจบ
ทุกคนมีจุดที่สวยงามบนใบหน้าแค่เข้ามาเจอเรา เราทำให้คุณสวยขึ้นได้แล้วก็มั่นใจในตัวเองได้ขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
เก่งจริงๆคนนี้หมอออยเอิร์ทมิกซ์ครับดังๆอาทีมงานเก็บเก้าอี้เชิญครับเชิญทั้งสามท่านครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับแวะเข้ามาที่ Romrawin ได้ทุกสาขาเลยถ้าที่พารากอนอยู่ตรงนู้นอยู่ฝั่งนู้นขึ้นไปได้อีกหนึ่งชั้น.